ราคาทองคำวันนี้ลดฮวบสุดๆ วันที่ สามสิบ เมษายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เว็บไซต์ราคาทองคำได้ประกาศราคาทองคำครั้งเดียว เมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเอ็ด นาทีปรับลงแรง สองร้อย บาท เมื่อเทียบกับราคาประกาศซื้อขายครั้งสุดท้ายของวันศุกร์ โดยที่ตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาทองทั้งหมด หก รอบ รวมราคาปรับขึ้น สองร้อยห้าสิบ บาท ราคาซื้อขายทองคำในประเทศชนิด เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ วันเสาร์ที่ สามสิบ เมษายน ประกาศครั้งเดียว ราคาทองรูปพรรณขายออกที่ราคาบาทละ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท รับซื้อที่ราคาบาทละ สามหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์ ราคาทองคำแท่งขายออกที่ราคาบาทละ สามหมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาท รับซื้อที่ราคาบาทละ สามหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองคำโคแม็กซ์สหรัฐ ปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมาพุ่งขึ้น ยี่สิบจุดสี่ ดอลลาร์ สู่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ดจุดเจ็ด ดอลลาร์ เนื่องมาจากได้รับแรงหนุนจากแรงซื้อทองคำ หลังจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์ และการร่วงลงอย่างหนักของตลาดหุ้นสหรัฐ ราคาทองคำฮ่องกงปิดตลาดเมื่อวานนี้เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยหกสิบ ดอลลาร์ฮ่องกง อยู่ที่ระดับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ฮ่องกง เมื่อเทียบกับราคาเปิดตลาด ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ